เรื่องของชุดไปรเวทเนี่ยที่ไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้ยังมีเด็กนักเรียนยังใส่ชุดไปรเวทอยู่หรือเปล่าแต่เชื่อว่ามีแต่ว่ามันก็ถูกประเด็นอื่นเนี่ยกลบไปหมดแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีน้อยลงด้วยแต่ว่าความคิดเห็นของผู้คนที่มีต่อเรื่องของชุดไปรเวทยังคงมีอยู่นะคะวันนี้เอามาให้ฟังอีกคลิปหนึ่งกันละกันคลิปนี้เนี่ยเขาก็ไปสอบถามผู้ปกครองกันบ้างนะคะวันก่อนเราให้ฟังความเห็นของนักเรียนไปแล้วว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรวันนี้ฟังความเห็นของผู้ปกครองกันบ้างค่ะว่าถ้าเขาอนุญาตให้ใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนได้เนี่ยผู้ปกครองรู้สึกอย่างไรค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าใส่ชุดนักเรียนดีกว่าค่ะเพราะว่าใส่แล้วมีความรู้สึกว่ามันมีระเบียบเรียบร้อยไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินผู้ปกครองค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ชุดไปเวทมาโรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองก็จะต้องเสียเงินค่าชุดและลูกก็จะมาบูลลี่กันเองแล้วก็นักเรียนก็จะมาแข่งขันกันว่าจะแต่งตัวสวยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมันไม่เรียบร้อยค่ะมันเป็นระเบียบวินัยอยากให้เรียบร้อยคือเหมือนกันหมดถ้าใส่ชุดนักเรียนเนี่ยจะได้ปลอดภัยด้วยเพราะว่าส่วนมากเนี้ยมาเป็นชุดนักเรียนใช่ไหมคะเด็กส่วนมากเขาจะผู้ใหญ่คนที่ก่อการร้ายบางคนอ่ะเขาก็อาจจะเฮ้ยเด็กไม่อะไรดีกว่าเอาทำผู้ใหญ่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะในความคิดคุณแม่นะนักเรียนน่ะไม่สิ้นเปลืองค่ะธรรมดานี่จะสิ้นเปลืองมากกว่าว่าค่าใช้จ่ายมันต้องใส่ชุดแต่ละคนเนี่ยมันก็บางคนต้องแข่งขันกันต้องแต่งให้ดีขึ้นไปเลยค่ะแต่งให้ดีกว่าเพื่อน
เครื่องแบบนักเรียนมันก็เป็นการที่ว่าเด็กได้อยู่ในกฎระเบียบอยู่ในกฎที่ว่าโรงเรียนเขาตั้งมาไว้ เป็นการฝึกวินัยของตัวเองไปด้วยผมมองว่าการที่เด็กออกมาเรียกร้องตรงนี้เหมือนจะเป็นความต้องการส่วนตัวของนักเรียนมากกว่า
เราเองเราก็เคยผ่านในชีวิตวัยรุ่นมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความกังวลตรงนี้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ถามว่าเราเคยมีเป็นไหมเราก็เคยเป็นเหมือนกัน ที่มองเพื่อนเพื่อนมีนั่นมีนี่มีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยใส่แบรนด์เนมเราก็ต้องอยากมีนั่นส่วนหนึ่งของเด็กละถ้าเขามีความรับผิดชอบมากพอที่สามารถที่จะหาเงินเองนะหาเองหรือว่าทำพาร์ทไทม์และซื้อของใช้เองอ่ะโอเคนั้นไม่เดือดร้อนพ่อแม่ แต่ถ้าเขาความรับผิดชอบไม่เพียงพอ ก็แน่นอน <laughs> เดือดร้อนพ่อแม่แน่นอนค่ะ
อันนี้ไม่เห็นด้วยแน่ๆละค่ะ เราใส่ชุดนักเรียนก็เพื่อที่จะแบบให้รู้ว่าเอ้ยเด็กคนนี้คือนักเรียน ให้รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยอยู่ตรงไหน เกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุอะไรยังไงอ่ะเขาจะเห็นชุดนักเรียนเขาจะรู้เลยว่าอยู่โรงเรียนไหนทำให้ติดต่อได้แบบทันท่วงที
นะครับก็เป็นความเห็นของผู้ปกครอง คือหลายคนบอกเสียงแบบนี้บางทีไม่รู้เป็นอะไรไม่ค่อยได้ออกสื่อ
อื
นะแต่ว่าเด็กๆเวลา
ม
มาวิพากษ์วิจารณ์มานู่นนี่นั่นเนี่ยสื่อออกกันโครมครามโครมครามเลยเนี่ยเราก็เอามาให้ดูกันนะครับ
ใช่อีกคนนึงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังคือคนนี้คือก็มีคนแย้งอย่างนี้บอกคุณปรเมศบอกว่าแต่ชุดนักเรียนเนี่ยไม่ได้มีชุดนักเรียนอย่างเดียวไง
มีชุดลูกเสือ
ชุดลูกเสือชุดพละชุดเนตรนารีชุดวันนั้นชุดวันนี้เต็มไปหมดเลยแล้วค่าใช้จ่ายก็เยอะมากนะคะแล้วก็ต้องมีรองเท้าสีดำรองเท้าลูกเสือรองเท้าเนตรนารี เยอะแยะไปหมดเลย มีคุณพ่อท่านหนึ่งก็บอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าในฐานะผมเป็นพ่อคน ลูกสาวผมชุดนักเรียนผมเป็นคนพาไปซื้อเองตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ป.3 ซื้อชุดนักเรียนครั้งหนึ่งรวมทุกอย่างทุกชุดเลยนะคะ ชุดนักเรียนชุดเนตรนารีชุดพละรองเท้าถุงเท้าเสื้อซับในเพราะเป็นนักเรียนหญิงไงต้องมีเสื้อซับในนะคะ
ครับ
ค่าปักชื่อชื่อนักเรียน ค่าปักชื่อโรงเรียน รวมๆกันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน 4,000 แต่ว่าใส่ไปต่ำๆคือ 2 ปี เฉพาะชุดนักเรียนเนี่ยนะคะ รองเท้านักเรียนซื้อทุกเทอมเพราะเด็กโตไวผมเป็นกลางนะยังไงก็ได้ ใส่หรือไม่ใส่ชุดนักเรียนก็ได้ แต่ลองมาคิดให้มันกว้างๆ ถ้าสมมุติว่าใส่ชุดไปรเวทผมว่าอาจจะบานปลายกว่าชุดนักเรียนนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แฟชั่นมันไวมาก ลูกสาวผมเนี่ยชอบวง Blackpink โดยเฉพาะลิซ่า ถ้าใส่ไปรเวทผมคงต้องรับสายลูก พ่อหนูอยากได้เสื้อแบบลิซ่านะแล้วก็ยังมี
เออ
รองเท้า sneaker นาฬิกาต้อง Baby G กระเป๋าต้องยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ คิดแล้วถ้าแต่งไปรเวทจริง ๆ จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมกล่าวมาไหม
อืม
นี่ก็เป็นความกังวลของพ่อแม่โดยเฉพาะกับเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าเด็กก็อยากจะมีนั่นมีนี่เหมือนกับคนอื่นน่ะ
ครับคือคนอาจจะโต้แย้งว่า อย่างใครนะคุณรังสิมันต์โรมะ
ค่ะ
เนี่ยดีมันเป็นการให้เด็กได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่าง ฐานะ เด็กลูกคนรวยก็จะได้เข้าใจลูกคนจนลูกคนจนคืออันนั้นก็มองได้นะคือไม่ได้บอกมองไม่ได้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเอาภาพรวมๆคุณต้องมองภาพรวมๆด้วยไง
อืม ค่ะ
ความเป็นจริงคือธรรมชาติอ่ะ แหมทำไมนันทิยามีนาฬิกาจีช็อคอ่ะ
อืมอืม
นะ ของฉันยังข้อมือไม่มีอะไรเลยแล้วโอ้นี่ลิซ่าแบ็คพิงค์แล้ววันดีคืนดีเนี่ยแฟชั่นมันไม่ได้ดำรงอยู่นิรันดร์กาลเมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะ โอ้โหมันเปลี่ยนเร็วมากค่ะ
มันเปลี่ยนเร็วเดี๋ยววันนี้วงนี้ดังอีก3 เดือนมาอีกวงหนึ่งอีก
แล้วมันก็จะเกิดการเฮ้ยทำไมปรเมศใส่กางเกงแบบนี้มาใส่เสื้อแบบนี้มาเชยมากเลย มันมีค่ะในสังคมของเด็กวัยรุ่นน่ะ
ฮะ และคนเดือดร้อนคือพ่อแม่
พ่อแม่ก็ต้องไปหาซื้อมาให้
คือมันมีความเข้าใจผิดแบบนี้ขออนุญาตพูดนิดหนึ่งคำว่ายุคนี้เป็นยุคการศึกษาที่ต้องเอาเด็กเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
นะ Child Center นี่พูดกันมาเยอะแล้วมันดูเท่ไงดูโอ้ใครผู้ใหญ่คนไหนที่บอกว่ามันต้องเอาเด็กเป็นศูนย์กลางมันดูเป็นผู้ใหญ่สมัยใหม่หัวก้าวหน้า
ค่ะ อืม
เด็กจะชอบอาจารย์คนไหนนักวิชาการคนไหนพูดคนนี้เด็กจะรัก
ค่ะ
คือไม่ขัดใจเด็ก
ค่ะ
แต่คุณเข้าใจคำว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางเสียใหม่
อืมฮึ
ไม่ใช่ว่าเด็กคือศูนย์กลางของจักรวาลไม่ใช่นะ
แต่ตอนนี้ความรู้สึกของเด็กที่ถูกเลี้ยงมาในครอบครัวบางครอบครัว เด็กกลายเป็นศูนย์กลางของบ้านนะคะเขาเรียกว่า
อืม
generation me อ่ะ
อืม
คือเด็กสามารถจะชี้นิ้วสั่งได้เลยว่าฉันอยากได้อะไรอะแล้วชีวิตนี้ไม่เคยที่จะลำบากเลยเพราะพ่อแม่ประเคนทุกอย่างให้หมด
ครับเพราะจึงไม่แปลกใจในม็อบเนี่ยเราจะเห็นเขาชูป้ายจนว่าผู้ใหญ่เฮ้ยมันชูป้ายอะไรกันเนี่ยนะ
อืม อืม
ร่างกายของฉันฉันจะไปอะไรกับใครก็ได้
อืม
ประมาณอย่างนี้เลย
ค่ะ
คำว่า Child Center หรือเอาเด็กเป็นศูนย์กลางหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปเพื่อเด็ก
ค่ะ
ไม่ใช่ตามใจเด็กหมายถึงการเรียนการสอนมุ่งให้เด็กเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเอาเด็กเอายังไงก็ว่าเด็กบอกจะไว้ผมยาวก็ต้องตามใจเด็กเด็กจะแต่งไปเวทก็ต้องตามใจเด็กอย่างนั้นไม่ใช่
อืม